สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบิ๊กแจ็คเป็นประจำเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวร้อนบนโลกออนไลน์มาฝากคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ บริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งนะครับนำโครงการบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมโฮมออฟฟิศมาเขย่าราคาท้าให้จองกันในช่วงปลายปีนี้นะครับมีสายข่าวรายงานผมนะครับมาว่า สำหรับโครงการทาวน์โฮมก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่ทำเลแต่ละโครงการก็อยู่ติดถนนใหญ่และที่สำคัญ ราคานี่พิเศษอย่าบอกใครเลยนะครับ ทำเลแห่งแรกนะครับโครงการชีวโฮมวงแหวนลำลูกกานะครับเป็นทาวน์โฮมหรูเพดานสูงถึง สี่จุดเจ็ด เมตรนะครับ ทำเลที่สองชีวโฮมสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศนะครับทำเลแห่งศักยภาพนะครับใกล้สีลมสาทร และอีกสองทำเลก็คือชีวโฮมกรุงเทพปทุมและชีวโฮมรังสิตปทุมทำเลแห่งศักยภาพนะครับใกล้ทางด่วนอุดรรัตยาและใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดงครับ และสำหรับผู้ชื่นชอบบ้านเดี่ยวต้องไม่พลาดกับโครงการแห่งนี้นะครับโครงการชีวารมณ์นครอินทร์บ้านเดี่ยวติดถนนใหญ่ใกล้ทางด่วนใกล้รถไฟฟ้าเข้ามาพร้อมจุดเด่นก็คือความเป็นส่วนตัวเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ยูนิต ในแต่ละซอยมีบ้านเพียงแค่ สี่ถึงหก หลังเท่านั้นต้องบอกว่าโครงการนี้ขายดีจริงๆขายดีจนสร้างไม่ทันแล้วครับนะครับคุณผู้ชมที่ตัดสินใจนะครับ และสำหรับผู้ต้องการบ้านหลังใหญ่ๆที่ดินเยอะๆห้องเยอะๆห้ามพลาดกับโครงการนี้นะครับโครงการชีววันปิ่นเกล้าสาทรเข้ามาพร้อมคอนเซ็ปต์ความหรูหรามีระดับในสังคมเมือง โครงการนี้สุด exclusive จริงๆนะครับเพราะมีเพียงแค่ห้าสิบสองหลังเท่านั้นและที่สำคัญอยู่บนทำเลแห่งศักยภาพติดถนนใหญ่พุทธมณฑลสายหนึ่งครับ และสำหรับนักลงทุนหรือเถ้าแก่ต้องไม่พลาดกับโครงการนี้นะครับชีวาบิทโฮมเอกชัยบางบอนนะครับโฮมออฟฟิศสี่ชั้นครึ่งติดถนนใหญ่มาพร้อมส่วนกลางครบครันไม่ว่าจะเป็นรปภกล้องวงจรปิดและสวนสาธารณะที่นี่ที่เดียวคุ้มจริงๆนะครับเพราะว่าสามารถอยู่ก็ได้ค้าขายก็ดีคุ้มสุดๆเลยทีเดียวครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับบอกเลยนะครับว่าต้องรีบตัดสินใจกับหลากหลายโครงการคุณภาพของชีวาทัยเพราะเขาลดเยอะให้ของแถมเยอะจริงๆนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหนึ่งสองหกศูนย์หรือเว็บไซต์ชีวไทย ดอท คอม สำหรับวันนี้ผมบิ๊กแจ็คขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ